เอาล่ะได้เวลาที่ฉันจะต้องซ่อนตัวอีกแล้วมาดูกันสิว่าเราจะได้เป็นอะไรเฮ้ยกลายเป็นเต็นท์เหรอเนี่ยดีเลยช่วงนี้อากาศกำลังดีเรามาพักผ่อนกันดีกว่าเฮ้ยไม่ได้สิเจ้าผีมันกำลังมาแล้วแม่สาวน้อยเธอนี่ขัดความสุขฉันจริงๆเลยนะให้ตายสิไม่น่าจะเป็นแบบนี้เลยทุกคนตอนนี้เจ้าผีน้อยกำลังเดินเลือกเหยื่อของเธออยู่นะหวังว่าคนคนนั้นคงจะไม่ใช่ฉันหรอกนะว่าแต่เพื่อนคนอื่นนี่แอบตรงไหนกันบ้างเนี่ยอย่างเนียนเลยเอาละตอนนี้เจ้าผีมันก็กำลังเดินกลับมายังเดาไม่ได้เลยแฮะว่ามันจะเลือกใครแต่ถ้าเอาง่ายสุดก็เรานี่แหละเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยถึงเราแล้วถึงเราแล้วเอ้าไม่ใช่แฮะรอบนี้สงสัยเจ้าผีคงไม่รู้จริงๆ ทุกคนทุกคนเชื่อไหมว่าตาเนี่ยเจ้าผีมันจะล็อกเป้ามาที่เราไม่เชื่อเดี๋ยวทุกคนคอยดูนะนานเห็นไหมขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วทำเป็นเลยนี่ทำเป็นหัวเราะหัวเราะไม่ใช่ไม่ใช่แอบทำเป็นเลยเราไปอีกเลยเราไปอีกเดี๋ยวคอยดูทุกคนสุดท้ายมันก็กลับมาเลือกเรานี่ให้ตายใจให้ตายใจเป็นไงเดินกลับมาแล้วเห็นไหมทุกคนนี่ขึ้นไปแล้ว เรียบร้อย หลายกาด